ปัญหาที่นุ้ยกังวลตอนนี้ก็คือแก้มหย่อนคล้อย ร่องมุมปากตกค่ะ คุณหมอหยกแนะนำให้ทำตัว Ultra Lift นวัตกรรมการยกกระชับจากประเทศเกาหลีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ขณะทำไม่ค่อยรู้สึกเจ็บเลยค่ะ พอหลังทำเสร็จก็รู้สึกว่าแก้มยกกระชับขึ้นเลยค่ะ ขอบอกว่าหลังทำเพียงครั้งเดียวผลลัพธ์อยู่ได้นานมากกว่า 1 ปีครึ่งเลยค่ะ